สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามซาวคนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับทำสายสัญญาณไว้ใช้เองในบ้านนะครับเป็นคลิปสอนแนว ดี ไอ วาย นะครับนะเป็นการแนะนำนะครับนะก่อนอื่นนะครับเพื่อนต้องมีนะครับสายไมค์ก่อนนะครับนะสายไมค์ผมมีแบ่งขายนะครับเมตรละ
Okay.
ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเราก็ต้องมีนะครับ หัวแจ็ค RCA นะครับนะซึ่งเป็นหัวทองเหลืองแท้ผมก็มีขายนะครับหัวละ สามสิบ บาทนะครับนะเราต้องมีด้วยกันนะครับทั้งหมดสี่หัวนะครับเพื่อจะใช้ทำสายสัญญาณหนึ่งเส้นนะครับนะ สอง อา สี่หัวนะครับสายซ้ายขวา แอล อาร์ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อเรามีสายไมค์แล้วนะครับให้เราทำการนะครับ ตัดนะครับตัดเอาพลาสติกหุ้มออกนะครับเป็นเอายางหุ้มออกนะครับมันก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับนะฮะ กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะฮะอ่ะเห็นไหมเอ่ยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการแกะนะครับ แกะ สายเงินตัวนี้ออกนะครับนะ สายทองแดงชุบเงินเนี่ยออกนะครับแกะออกปุ๊บมันจะเป็นลักษณะนี้ปั๊บนะฮะ เห็นไหมฮะ จะมี ฉนวนด้านนอกนะครับที่เป็นเงินด้านนอกหุ้มอยู่แล้วก็มีฉนวนด้านในนะครับเราก็ปอกสายไฟออกนะครับหลังจากนั้นนะครับนะไม่รู้ว่านะครับกล้องมันชัดหรือเปล่านะครับนะฮะ ถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยนะหลังจากนั้นนะครับให้เราปอกนะครับ สายสัญญาณเราออกนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีด้านในอย่างนี้นะครับให้เราเอาสายสัญญาณตัวนี้นะครับเอาปอกหุ้มสัญญาณตัวนี้นะครับสวมเข้าไปในสายนะครับในสายที่เราปอกนะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็พลาสติกหุ้มฉนวนนี่ก็สวมเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนนะครับหาคีมนะครับมาเปิดนะครับ มาเปิดตรงนี้ออกนะครับเปิดตัวล็อกตรงนี้นะฮะ มองเห็นไหมเอ่ยนะครับเหมือนกล้องไม่ชัดนะครับโอเคนะครับมองเห็นไหมเอ่ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำคีมนะครับมาปอกนะครับ มาปอกตรงนี้ออกนะครับนะฮะ นี่นะครับ ขยายนะครับนี่ครับ เปิดมันออกนะครับนะครับปึ๊บนะครับ เพื่อให้มันสามารถแย่สายไฟเข้ามาได้นั่นเองนะครับ เปิดออกนิดๆหน่อยๆพอนะครับแง้มออกนะครับปึ๊บแง้มออกนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็นะฮะ เอาสายไฟของเรานะครับแย่เข้าไปนะครับนะฮะ เห็นไหมฮะให้สายนี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ให้สายทองแดงเล็กๆนี่นะครับมันจี้เข้าไปด้านในเห็นไหมฮะ มองเห็นไหมเอ่ยนะครับเหมือนกล้องผมไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึงปรับกล้องก่อนนะครับ จะได้มองเห็นนะครับอ่าโอเคนะครับ
Okay.
มองเห็นกันไหมเอ่ยนะครับนะฮะ ให้สายทองแดงเส้นเนี้ยนะครับเส้นเล็กๆนี่นะครับเส้นตรงกลางนี่นะครับ แย่เข้าไปเนี่ยเนี่ยฮะตรงรูด้านในมันจะมีขั้วทองแดงด้านในเห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับ กล้องไม่ช่วยทำมาหากินเลยเห็นไหมฮะมองเห็นไหมครับ นะครับ อย่างนี้นะฮะ ให้มันแหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆทำการบัดกรีเลยครับ นะบัดกรีเลยนะครับให้มันอยู่งี้บัดกรีเลยนะครับนะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราบัดกรีเสร็จนะครับนะไอ้ขั้วสายเงินตรงนี้เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นนะฮะเราก็บีบเข้ามาฮะ บีบสายทองแดงเราเข้ามาครับ ปึ๊บนะครับนะตัวนี้ก็บัดกรีล็อกกับขั้วนี้ไว้เลยนะครับเนี่ย บัดกรีใส่กันไว้เลยนะครับเนี่ยฮะ ก็บัดกรีล็อกมันไว้นะครับนี่ครับบัดกรีไว้นะครับ ล็อกมันไว้ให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 ้มันติดกับไอ้ขั้วด้านนอกนี่นะครับตัวนี้ก็ติดอยู่ขั้วด้านในอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากผมบัดกรีเสร็จครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรขั้นตอนก็มีวิธีการทำมีแค่นี้ครับนะเดี๋ยวเรามาดูครับหลังจากที่เราทำการ บัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมาดูนะครับ มองเห็นไหมฮะ กล้องผมไม่โฟกัสนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เห็นนะฮะมองเห็นไหมเอ่ยนะครับหลังจากที่เราบัดกรีเสร็จเรียบร้อยครับก็จะเห็นว่าเราบัดกรีกันสองจุดก็คือ จุดด้านในนะครับแล้วก็จุดด้านนอกด้วยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็บัดกรีเอาให้แน่นหนานะครับให้แข็งแรงนะครับอันนี้ผมบัดกรีคร่าวๆเฉยๆนะครับนะ นะครับมองเห็นกันอยู่เนาะนะครับกล้องไม่โฟกัสหลังจากนั้นเราประกอบสายกลับคืนครับนะ ก็นะครับฉนวนหุ้มตัวนี้ก็ใส่กลับคืนนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปนะครับกลับคืนนะครับหลังจากนั้นก็ประกอบนะครับ ไอตัวนี้นะครับตัวล็อกเราก็ยัดกลับเข้าไปครับ ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมบัดกรีซะแน่นเลยนะฮะ ก็หมุนกลับเข้าไปนะครับหมุนขั้วกลับเข้าไปนะครับ ก็จะนะครับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นสายสัญญาณแล้วนะครับนี่นะฮะ หมุนกลับเข้าไปแค่นี้นะครับนี่นะฮะก็จะเป็นสายสัญญาณ ดี ไอ วาย นะครับ แล้วนะครับเอาไว้ใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์เครื่องเสียงกลางแจ้งได้หมดนะครับนะ นะครับนี่นะครับก็จะเป็นสายสัญญาณแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับการ ดี ไอ วาย ทำสายสัญญาณไว้ใช้เองนะครับอย่าลืมนะครับในการบัดกรีนะครับนะควรจะใช้ขี้ผึ้งอย่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะให้มันแน่นหนานะครับเพราะว่าตะกั่วนะครับบางทีต้องใช้ขี้ผึ้งเป็นตัวประสานนะครับให้มันแน่นนะครับนะ บัดกรีเพียวๆเลยมันก็จะไม่ค่อยแน่นนะครับนะ โอเคนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Channel ตูมตามซาวให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ